ที่ผ่านมามีผู้ที่นำแนวคิดอิสลามแบบเบ็ดเสร็จเข้ามาเผยแพร่ผ่านโรงเรียนสอนศาสนาอิสลามในบางแห่ง เพื่อปลูกฝังความคิดให้เด็กมุสลิมตัวน้อยๆ บ้างก็ส่งไปเรียนตะวันออกกลาง เพื่อไปรับแนวคิดนี้มาบอกกล่าวปลูกฝังกลับมาสร้างสังคมมุสลิมที่สมบูรณ์แบบ แบบที่อยู่ร่วมกับคนศาสนาอื่น และศาสนาอิสลามด้วยกันเองไม่ได้
مدوا لنا الأيادي للحق والجهاد. إذا احترت على باب القدس أصبحت فدائيا، أصبحت فدائيا، بزي مقاتلي، بزي مقاتلي، بزي مقاتلي. برافو برافو برافو.
ทุกวันนี้สังคมไทยกำลังใกล้เข้าไปถึงจุดที่น่ากลัวเรื่อยๆ เพราะปัญหาเหล่านี้กำลังแทรกซึมลึกลงไปในสังคมไทยมุสลิม ซึ่งผลของการดำเนินชีวิตและปฏิบัติตามแนวคิดอิสลามเบ็ดเสร็จ หรือแบบสุดโต่ง ได้สร้างความเดือดร้อน ความเสียหายให้กับทั้งตนเอง ครอบครัว และเป็นการทำลายอิสลามในทางอ้อม ผู้นำแนวคิดอิสลามแบบเบ็ดเสร็จ มีการวางแผน การใช้เล่ห์เหลี่ยม กลโกงต่างๆ ทำให้ผู้นำศาสนาบางคน และเยาวชนบางกลุ่ม ที่ไม่มีความรู้หลงเชื่อ ด้วยจากรูปลักษณ์ภายนอก การแต่งกายใส่ชุดโต๊บ ไว้เครายาว หน้าผากขึ้นสีดำ การพูดจาที่น่าเชื่อถือ หรือพูดเพื่อให้สะใจคนฟัง จนทำให้คนหลงเชื่อ และสามารถชี้แนะทางให้ผู้คนเดินได้โดยง่าย แต่เราจะรู้ไหมว่าทางนั้นเป็นทางที่ถูกต้องหรือไม่ ทุกวันนี้มีมุสลิมที่ประสบความสำเร็จมากมายในสังคมไทย มีทั้งคนใหญ่คนโต นักการเมือง นักวิชาการ นักการศาสนา กลุ่มคนเหล่านี้จุดร่วมกันอย่างหนึ่งคือ รักพวกพ้องศาสนาเดียวกัน คือมุสลิม แต่จุดแตกต่างคือ คนเหล่านี้ไม่ได้มีแนวคิดหัวรุนแรง พวกเขากลับพยายามช่วยเหลือพวกเดียวกัน และแสวงหาหนทางในการดำเนินชีวิตร่วมกับชาวพุทธส่วนใหญ่ของประเทศ ทางสายกลางเป็นทางที่ดีที่สุดที่ได้ถูกกำหนดไว้ แต่การที่จะรู้ว่าทางไหนเป็นทางที่ถูกต้อง จึงต้องใช้สติปัญญาในการพินิจพิจารณา หาเหตุผล หาความจริง เปรียบเทียบกับอัลกุรอานและสุนนะท่านนบีมูฮัมมัด ฉะนั้นเราต้องใช้สายตามอง ใช้ความรู้สึกสัมผัส ใช้หูในการฟังให้ได้ยิน ใช้สมองในการคิดพิจารณาเลือกหนทาง ใช้หัวใจในการตัดสิน จึงจะสามารถรู้ถึงทางสายกลางอย่างแท้จริงได้ หากเราหลงเชื่อตามแนวคิดหรือทางชี้นำของผู้นำอิสลามเบ็ดเสร็จ โดยมิได้คิดพิจารณาถึงหลักคำสอนในอัลกุรอาน เราอาจจะตกเป็นเหยื่อและกลายเป็นสุดโต่งในที่สุด